ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันปิยมหาราช เป็นวันเลิกทาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช รัชกาลที่ห้าเลิกทาส คนที่เป็นทาสเนี่ยเป็นทุกข์นะ เป็นทุกข์ตลอดชีวิตเลย เช่นทาสในเรือนเบี้ย เกิดมาแล้วก็ต้องเป็นเป็นทาสเขาตลอดชีวิต ไม่มีอิสระ ต้องทำงาน ต้องรับใช้เขา สำคัญที่สุด ไม่มีที่ที่สิ้นสุด ลองนึกดูว่ามันเป็นทุกข์ขนาดไหน เพราะฉะนั้นเชกเช่นเดียวกันกับ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ได้มีโอกาส สร้างทานบารมี เหมือนพระภิกษุ สามเณร ได้มีโอกาสเลิก ทาส ในเรือนใจ หมายถึงว่ากิเลส ที่มันร้อยลัดต่างๆทำให้เราเป็นทาสทุกวัน โมโหบ้าง ยุให้โมโหบ้าง ยุให้เกลียดบ้าง ยุให้รักบ้าง เราก็เป็นไปตามนี้ตลอดเลย แล้วก็ต้องทุกข์อย่างนี้ ตลอดชีวิตเป็นทาสของอารมณ์ตลอดชีวิต การที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ทั้งหลายได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ก็เพื่อไม่ต้องตกเป็นทาสของกิเลส ในวันนี้ตรงกับวัน เสาร์ ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตระกูลแช่มปีดา ตระกูลแช่มปีดาเป็นตระกูลที่ ถือได้ว่า ศรัทธาศรัทธาทานังอนุโมทามิ ศรัทธาในพระศาสนา เลื่อมใส ในหลวงพ่อวัดปากน้ำ ปฏิบัติธรรมเสมอในหลวงพ่อวัดปากน้ำ สัมมาอรหัง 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 โยมสายสุนีก็ดี โยมประภาก็ดี คุณมนชัยก็ดีคุณวีกิจก็ดี ผูกพันกับหลวงพ่อวัดปากน้ำ ปฏิบัติธรรมตลอด หวงคือไล่ให้คือเรียก ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ยึด หลักธรรมในข้อนี้ เป็นผู้ให้เสมอ สำคัญที่สุด ก่อนที่จะให้ใจต้องใส เห็นความใสภายในใจ เป็นดวงแก้วใสๆ หยุด ที่ดวงแก้วใสท่ามกลางดวงแก้วใส เท่าปลายเข็มค่อยๆภาวนาสัมมาละหัง สัมมาละหัง สัมมาเราสว่างเต็มดวงแก้วใส เหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่าง แต่เย็นเย็น โยมทำอย่างเงี้ยเป็นประจำ มีความสุข มีความเย็นใจ ได้บุญได้บารมี ทุกเดือน ร่วมสร้างบุญกุศลเสมอเลย ขอดวงใสๆอยู่ในใจของคุณมนชัย คุณสายสุนีคุณประภาและคุณวีกิจ อยากจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม วันนี้เป็นเจ้าภาพแกงส้ม แล้วก็หมูทอด สัมมาละหัง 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 ขอให้ถึงธรรมในชาตินี้นะสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ